ร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัวแล้วก็ตามแก้มแล้วกอหอนยขับบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้ายก็ตกใจว่าเราเป็นอะไรคุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบทานได้อีกสองอาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้นจึงแนะนําให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทางหมอเฉพาะทางก็ให้ยาประทานสองอาทิตย์ก็ที่บวมก็ไม่ดีขึ้นใจยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบออกร้อนจะน,นอนไม่ได้นอนจะแ็งข้างนี้ก็ไม่ได้คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำาอตราวแล้วก็ปรากฏว่า เกิดปัญหาคือเป็นปมน,น้ำลายอักเสบค่ะก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเข้าก้อนเข็กๆค่ะสวัสดีค่ะประพัรนะธรรมจารีนะคะต้อยค่ะตอนนี้ก็อายุ60แล้วนะคะก็พยายามดูแลสุขภาพดีให้แข็งแรงครั้งหนึ่งที่เคยมีปัญหาสุขภาพก็คืออยู่ๆก็เกิดมีปัญหาตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัวแล้วก็ตามแก้มแล้วก็หอยขับบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้ายก็ตกใจว่าเราเป็นอะไร ก็ไปพบคุณหมอก่อนครั้งแรกคุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นทอมซินหรือเราจะเป็นการอักเสบเนื่องจากการอดนอนและการผมทํางานหรือเปล่าคุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบประทานได้อีกสองอาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้นจึงแนะนําให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอเฉพาะทางก็ให้ยาประทานสองอาทิตย์ก็ที่บวมนีก็ไม่ดีขึ้นแต่ยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบอ,อกนอนจะน,นอนไม่ได้นอนตะแคงข้างก็ไม่ได้คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำอัตาาลตราซาวด์แล้วก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเป็นตล่องน,น้ำลายอักเสบค่ะ ก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนไข่ไก่พบก้อนซิดความกว้างประมาณ3.5้ซมแลวก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง1.5เซนค่ะเราก็ตกใจคุณหมอก็ตกใจเพราะว่าเป็นก้อนซิดที่ใหญ่มากและการคนเราที่มีภาวะอมดลลายอักเสบเนี่ยการรักษาไม่ใช่เรื่องง่ายการจะให้หายขาดบางคนลุกลามมากจนกระทั่งต้องผ่าตัดต้องใช้เงินประมาณร่วมแสนกว่าถึงสองแสนเป็นอะไรที่คุณหมอก็กังวลน,นะคะเพราะว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีที่จะผ่าตัด คุณหมอก็ให้ยามาทานทานครั้งแรกเราเกิดอาการแพ้ยาคุณหมอก็ต้องเปลี่ยนยาให้อีกก็ทานไปได้อยู่หนึ่งเดือนค่ะมันก็ยุบลงมาครึ่งหนึ่งแต่คุณหมอก็ไม่อยากให้เราทานยามากก็ให้เว้นช่วงพอเว้นช่วงมันก็เกิดการรวมขึ้นมาอีกก็ไปทานยาอีกครั้งหนึง่งตอนนั้นพบคุณหมอนะคะสามหมอ สามคลินิกแล้วก็ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยค่ะก็ทานยาต่อเนื่องแล้วก็ให้เว้นระยะเพื่อไม่ให้เราเกิดการดื้อยาหรือเกิดการแพ้ยาเพราะเป็นคนที่แพ้ง่ายเป็นคนจะไม่ค่อยได้เคยทานยาอะไรเลยเพราะดูแลสุขภาพรักษามาอยู่ประมาณ8เดือนจนกระทั่งเพื่อนอมาแนะนํารู้จักพพลิตินเราก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเลือกของเรานะคะก็ตัดสินใจเลยคะ่ะทานพพลิตินอยู่สสูตรทานไปอาทิตย์แรกอาการปวดแสบปวดร้อนรอบลําคอเนี่ยค่ะเริ่มดีขึ้น แต่ก้อนบวมเท่าก้อนไข่ไก่ก็เริ่มยุบลงแต่ยังมีอยู่พอทานไปได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนเราเริ่มนอนได้ก้อนตรงนี้ไม่เจ็บคำดูแล้วก็เริ่มนิ่มเริ่มเล็กลงไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอก็แฮปปี้ขึ้นค่ะที่เราดีขึ้นและไม่มีการบวมแล้วทานโปรตินมาอยู่สามเดือนโดยทานครบนะคะสี่สูตรเลย อาการก้อนที่บวมเท่าไข่ไส่ตรงนี้ยุบหายไปหมดเลยค่ะเหลือแต่ไตเล็กๆคุณหมอก็ดีใจมากเลยที่เราหายแล้วก็ไม่มีการอักเสบเราก็ไม่ต้องทานยานแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อีกแต่เราก็ยังทานคอนดตินต่อเนื่องนะคะทานเพื่อให้ดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรงอายุ60ต้องแข็งแรงค่ะ ต้องอยู่แบบผู้สูงอายุที่ไม่มีโรคประจําตัวอยากไปไหนไปได้อยากทานอะไรทานได้อยากเที่ยวตรงไหนคะลูกหลานเราไปได้หมดค่ะได้พบชีวิตใหม่ได้คุณนนภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพอลิปินนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ